พืชผักผลไม้ทุกชนิดฉีดพ่นทางใบฮอร์โมนไข่ใช้ได้ นะครับ
ฮอร์โมนไข่
สูตรฮอร์โมนไข่
ทำให้ลูกโต
ฉีดพ่นทางใบ ทำให้ลูกดก ลูกโต ลูกสวย
ตาล
สำหรับเงาะ หรือว่าสำหรับพืชผักทุกชนิดค่ะ ก็จะมีไข่ไก่ ผงชูรส กะปิ
ผมยาว ลูกโต
นมเปรี้ยว แล้วก็น้ำตาลทรายแดงค่ะ ส่วนผสมก็ไข่ไก่สิบลูก สำหรับ พืชผักผลไม้ หรือว่า ผลไม้ต่างๆ เราก็ตีไข่แล้วก็น้ำตาล ผสมคลุกเคล้าเข้ากันให้ดีค่ะ หมักไว้เจ็ดวัน แล้วเอาไปฉีดพ่นทางใบ ก็จะทำให้ลูกเงาะ โต ผมยาว เฉพาะเงาะ ลูกก็จะดก ลูกโตผมยาวค่ะทุกคน เราก็ใส่นมเปรี้ยวลงไปด้วย ผงชูรส กะปิ ผสมคลุกเคล้าหมักไว้เจ็ดวัน แล้วเอาไปผสมน้ำสำหรับ ฉีดพ่นทางใบค่ะ สูตรนี้ก็จะใช้น้ำ ยี่สิบ ลิตร ผสมคลุกเคล้า
ใส่
คนให้เข้ากันแล้วก็พ่นทางใบก็จะทำให้ สูตรนี้ก็จะทำให้พืชผักของเรางาม ลูกดก ผลโต ขายได้ราคาดี
พ่นทางใบ พืชผักผลไม้
ซึ่งที่สวนนี่ก็ทำเป็นประจำค่ะพี่น้อง สูตรนี้ได้ผลดี
วันพ่นเลย
ก็จะเป็นสูตรง่ายๆ หาวัสดุได้ตามท้องตลาดค่ะ ก็จะมีไข่ไก่ ผงชูรส กะปิ น้ำตาลทรายแดง แล้วก็นมเปรี้ยวค่ะ